เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเต้ TND Channel คำเตือนนะครับ คลิปนี้เป็นการสปอยยับๆของหนังเรื่อง Ruby Spark ปี 2012 จะเกิดอะไรขึ้นครับ เมื่อสาวในจินตนาการเนี่ยกลายร่างเป็นคนจริงๆขึ้นมานะฮะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปดูเองเนี่ยก็ปิดคลิปนี้ทิ้งไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากฟังผมสปอยเนี่ยก็เชิญรับชมรับฟังกันต่อได้เลยครับผม เปิดเรื่องมาครับเราก็เจอกับสาวน้อยคนหนึ่งที่ท่าทางดูหน้าตาดีนะครับขนาดมองเห็นไม่ชัดเนี่ยก็เดาได้เลยครับว่าเธอน่าจะน่ารัก และเธอคนนี้เนี่ยก็พูดออกมาว่าทำไมคุณถึงมองฉันอย่างนั้นล่ะ และเสียงนาฬิกาปลุกก็ดังขึ้น ใช่แล้วฮะสิ่งที่เราเห็นเมื่อกี้เนี้ยก็คือความฝันของพ่อหนุ่มหน้าตาเนิร์ดๆคนนี้ครับเขามีชื่อว่าคาวิน ซึ่งเขาเนี่ยก็เป็นพระเอกของเรื่อง ก็อย่างที่เห็นแหละครับว่าพี่แกเนี่ยเป็นคนเนิร์ดๆแล้วก็ไม่ประสีประสาเรื่องผู้หญิงเท่าไหร่นะครับแต่ว่าความสามารถของเขาเนี่ยก็คือการเขียนหนังสือนะครับเรียกได้ว่าเขาเนี่ยเป็นอัจฉริยะในการเขียนหนังสือเลยก็ว่าได้ ในเช้านี้เนี่ยพระเอกของเราก็ใช้ชีวิตตามปกติครับพาหมาที่ชื่อว่าสกอตตี้เนี่ยมาเดินเล่นนะจากนั้นเนี่ยพระเอกก็ปิ๊งไอเดียหนังสือเล่มใหม่ขึ้นมาในหัวครับซึ่งแน่นอนฮะว่าเขาก็รีบกลับบ้านมาชงกาแฟปิ้งขนมปังมาครับเตรียมพร้อมที่จะเริ่มทำงานนะแต่พอเขาจะเริ่มลงมือทำงานครับเขาก็แบบไอเดียเมื่อกี้มันไม่ work ครับเขาก็เลยไม่ได้พิมพ์อะไรลงไปเลยนะแล้วจู่ๆโทรศัพท์ก็ดังขึ้นนะฮะซึ่งคนที่โทรมาเนี่ยก็เป็นน้องชายของเขาเองนะครับน้องชายพระเอกเนี่ยเขามีชื่อว่าแฮร์รี่นะครับแฮร์รี่จะเป็นคนประมาณว่าแบบว่ายิ้มง่ายเข้าสังคมเก่งผิดกับคาวินอย่างสิ้นเชิงเลยนะน้องชายพระเอกเนี่ยเขาก็ชวนมาเล่นฟิตเนสนะครับแล้วก็ถามกับพระเอกแหละครับว่าไปเดทกับสาวครั้งล่าสุดเนี่ยเป็นยังไงบ้างได้เป่าเธอหรือเปล่า แต่ว่าพระเอกเนี่ยก็บอกว่าไม่ได้เป่ากันนะครับเพราะว่าพระเอกเนี่ยไม่ชอบฮะคาวินคิดว่าพวกผู้หญิงพวกนี้เนี่ยสนใจเขาเพราะว่าเขาเป็นนักเขียนนิยายชื่อดังต่างหากไม่ได้สนใจตัวของเขาจริงๆน้องชายก็บอกว่าก็นี่ไงฉันเลยชวนนายมาเล่นฟิตเนสสาวๆจะได้สนใจในตัวของนายจริงๆน้องชายเนี่ยคือกะว่าจะให้พระเอกเนี่ยหุ่นหล่อเท่นะครับจะได้มีสาวมาชอบบ้าง จากนั้นคาวินก็เล่าให้น้องฟังนะครับว่าเขาเนี่ยฝันแปลกๆเห็นสาวสวยคนหนึ่งซึ่งมันดีต่อใจเขามากเลยนะน้องชายนี่ก็ถามกลับมาเลยครับว่าได้เป่าเธอหรือเปล่า และคาวินก็บอกว่าไม่ได้ทำครับอะไรอยู่วะเนี่ยขนาดในฝันนายยังไม่ได้เป่าเธอเลยเหรอแม่งโคตรน่าเศร้าเลยว่ะจากนั้นพระเอกเนี่ยก็ไปพบจิตแพทย์ครับพระเอกของเราเนี่ยเขามักจะมาปรึกษาจิตแพทย์คนนี้เป็นประจำนะครับทั้งเรื่องงานและเรื่องอะไรต่างๆในชีวิตเขานะก่อนหน้านี้หมอคนนี้เขาก็เป็นคนแนะนำนะครับให้พระเอกเนี่ยเลี้ยงหมาตัวหนึ่งครับพระเอกของเราเนี่ยก็ไปเอาเจ้าสกอตตี้มาเลี้ยงนะครับไอตอนต้นเรื่อง ซึ่งเอาหมามาเลี้ยงเนี่ยก็กะว่าจะเอาหมาเป็นตัวเชื่อมความสัมพันธ์ให้พระเอกเนี่ยได้เข้าสังคมบ้างได้เจอคนที่มาเล่นกับหมาพระเอกแล้วก็ได้คุยกับคนมากขึ้นอะไรเงี้ยครับแต่กลายเป็นว่าเจ้าสกอตตี้เนี่ยเป็นหมาติงตองครับน้ำลายยืดแล้วก็แบบว่าไม่ค่อยให้ใครจับนะแล้วก็กลัวคนด้วย นั่นก็เลยกลายเป็นว่าพระเอกก็ไม่ได้พัฒนาในด้านทักษะการเข้าสังคมเลยนะครับไอการที่ไม่ได้เข้าสังคมอะไรเนี่ยมันอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้พระเอกเขียนหนังสือไม่ออกครับจิตแพทย์เนี่ยก็เลยสั่งให้คาวินเขียนเกี่ยวกับคนที่เข้าหาสกอตตี้ว่าเขากลัวมันที่น้ำลายยืดหรือว่าชอบมันในแบบที่มันเป็น จะเขียนออกมาแย่แค่ไหนก็ได้แต่ขอให้คุณเขียนมาหน้าหนึ่งนะในวันต่อมาเนี่ยคาวินก็ไปงาน meeting พบปะกับแฟนๆหนังสือของเขาครับเรียกได้ว่าเขาเนี่ยเป็นนักเขียนอัจฉริยะเลยก็ว่าได้ แฟนคลับเนี่ยมารอพบเขามากมายครับแต่พอถึงเวลาที่แฟนคลับถามคำถามหรือว่าพูดคุยกับเขาเนี่ยพระเอกเนี่ยก็ทำตัวไม่ถูกตอบคำถามแฟนคลับได้ไม่ประทับใจสักเท่าไหร่แล้วก็เดินหนีออกมาครับแต่ทว่าก็มีแฟนคลับคนหนึ่งที่ชื่อว่าเมเบิลเนี่ยเธอชื่นชอบพระเอกมากๆเลยนะครับก็เลยทิ้งเบอร์ติดต่อเอาไว้ให้ครับเผื่อว่าพระเอกเนี่ยจะสนใจเธอและโทรไปหาเธอ ในคืนนี้พระเอกกลับบ้านมาก็จะเที่ยงคืนแล้วครับแถมมาเจอเจ้าสกอตตี้เยี่ยวใส่ที่นอนพร้อมกับกัดหนังสือขาดกระจุยเต็มไปหมดคาวินก็เลยหอบผ้าห่มลงมานอนที่โซฟาชั้นล่างและในคืนนั้นเขาก็ได้ฝันอีกครั้งซึ่งคาวินเนี่ยก็เหมือนจะได้เจอกับสาวคนเดิมที่เขาฝันถึงมาตอนต้นเรื่องครับมาในรอบนี้เนี่ยเห็นหน้าชัดๆแล้วนะเธอเนี่ยก็น่ารักตัวเล็กสเปคพระเอกเลยครับสเปคคนดูหรือเปล่าคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคาวินเนี่ยได้พูดคุยกับเธอแล้วก็ได้รู้ว่าเธอคนนี้เป็นจิตรกรครับแถมเธอเนี่ยก็บอกว่าชอบหมาของพระเอกด้วยนะแต่พระเอกก็บอกกับเธอว่าเจ้าสกอตตี้เนี่ยมันเป็นหมาที่ไม่ได้นิสัยน่ารักแบบที่เธอคิดหรอกนะแต่ว่าเธอก็ไม่ได้สนใจนะครับจนกระทั่งเธอวาดรูปเจ้าสกอตตี้จนเสร็จฮะแล้วก็บอกกับคาวินว่าถึงเจ้าสกอตตี้จะไม่ได้เป็นหมาที่นิสัยน่ารักแต่ฉันก็ชอบมันในแบบที่มันเป็นนะ
ฉันชอบมันในแบบที่มันเป็น
ด้วยคำพูดของเธอเนี่ยก็ทำให้คาวินสะดุ้งตื่นเลยครับและรีบวิ่งขึ้นไปที่ห้องทำงานจากนั้นคาวินก็เขียนหนังสือเกี่ยวกับเธอในฝันคนนั้นครับจนเวลาเนี่ยก็ผ่านไปหลายต่อหลายวันในระหว่างนั้นเจ้าสกอตตี้ก็ไปคาบรองเท้าสีแดงของผู้หญิงที่ไหนมาก็ไม่รู้เอามาให้คาวินซึ่งพี่แกก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่ารองเท้าของใครแล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรครับแล้วก็เขียนหนังสือต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งในวันถัดมาครับคาวินก็นัดเจอกับจิตแพทย์แล้วก็บอกกับเขาว่าคุณนี่มันโคตรอัจฉริยะจริงๆคำแนะนำของคุณเนี่ยทำให้ผมกลับมาเขียนหนังสือได้อีกครั้งผมกินไม่ได้นอนไม่หลับอยากจะเขียนหนังสืออยู่กับเธอทั้งวันแล้วหมอก็ถามว่ามันหมายความว่ายังไงคาวินก็ได้บอกกับหมอว่าเขาเนี่ยรู้สึกเหมือนตกหลุมรักตัวละครนางเอกที่เขาสร้างขึ้นมาครับแถมพี่แกเนี่ยก็สร้างตัวละครพระเอกชื่อว่าคาวินด้วยนะมันก็เลยทำให้คาวินเนี่ยรู้สึกว่าทุกครั้งที่เขานั่งพิมพ์หนังสือครับมันก็เหมือนกับตัวของเขาเนี่ยได้ใช้เวลาอยู่กับคนที่เขารักนะจิตแพทย์ก็เลยถามนะครับว่าเธอคนนั้นชื่ออะไรเล่าให้ผมฟังได้ไหมคาวินก็ได้บอกเลยครับว่าตัวละครที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยเธอชื่อว่ารูบี้สปาร์คอายุ 26 ปีนิสัยรวมๆเนี่ยเธอเป็นคนค่อนข้างซับซ้อนนะครับซึ่งคาวินเนี่ยก็ชอบเธอตรงจุดนี้แหละครับในวันต่อมาแฮร์รี่และลูกเมียของเขาเนี่ยก็มาเยี่ยมที่บ้านพระเอกนะฮะและในตอนที่คาวินไปเข้าห้องน้ำเนี่ยเขาก็ได้เจอกับที่โกนขนของผู้หญิงครับคาวินก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นของเมียแฮร์รี่นะฮะแต่พอคาวินกำลังจะเดินลงมาถามครับแฮร์รี่เนี่ยก็หยิบชุดชั้นในสีแดงขึ้นมาและถามกับคาวินว่านี่พี่พาสาวมา swinging ที่บ้านหรือไงเนี่ย
คุณพระช่วยสกอตตี้ ของสกอตตี้เหรอ
พระเอกเนี่ยคิดว่าสกอตตี้ไปคาบชุดชั้นในจากถังขยะข้างบ้านมาครับแถมพอเมียแฮร์รี่เดินมาเปิดลิ้นชักครับก็เจอกับกางเกงในของผู้หญิงอีกตัวหนึ่งนะเมียแฮร์รี่นี่ก็บ่นใหญ่เลยครับแล้วก็บอกให้คาวินเนี่ยเอามันไปทิ้งมันสกปรกหลังจากนั้นครับพวกเขาเนี่ยก็นั่งกินข้าวด้วยกันจนมืดเลยนะฮะแล้วก็ต่างคนต่างแยกย้ายไปนั่งทำกิจกรรมของตัวเองนะครับแต่ว่าเมียของแฮร์รี่เนี่ยเธออยากกลับบ้านแล้วนะฮะก็เลยบอกให้พระเอกเนี่ยไปตามไอ้แฮร์รี่ให้หน่อยแล้วพอคาวินเดินออกมาตามครับก็ได้เห็นว่าแฮร์รี่เนี่ยกำลังอ่านนิยายเรื่องรูบี้ที่เขาเขียนขึ้นมาครับก็เลยถามนะครับว่าเป็นไงบ้างแฮร์รี่เนี่ยก็ถอนหายใจครับแล้วก็บอกกับพระเอกว่านี่พี่เขียนนิยายรักเหรอผมบอกตรงๆนะพี่เนี่ยไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับผู้หญิงเลยและแฮร์รี่ก็พาลูกเมียกลับบ้านครับแฮร์รี่เนี่ยคิดว่างานชิ้นนี้มันไม่ work ครับเพราะว่าพระเอกเนี่ยไม่ได้รู้จักผู้หญิงจริงๆนะแต่ก็แน่แหละครับคาวินเนี่ยพี่แกเขียนเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อสนองความต้องการของตัวเองล้วนๆเอา character ของตัวเองเนี่ยไปเป็นพระเอกในเรื่องครับแถมยังสร้างตัวละครนางเอกขึ้นมาในแบบที่ตัวเองชอบด้วยซ้ำในคืนนั้นเองครับคาวินก็เลยสานต่อเรื่องราวของเขากับรูบี้ต่อคาวินเนี่ยเขาก็เขียนให้รูบี้มาที่บ้านของเขานะครับแล้วก็นั่งกินเบอร์เกอร์ด้วยกันทั้งสองคนเนี่ยก็นั่งพูดคุยกันอย่างหวานชื่นเลยนะฮะจนในที่สุดเนี่ยรูบี้และคาวินก็ตกลงเป็นแฟนกันครับและรูบี้ก็สัญญาว่าจะรักคาวินตลอดไป ชั่วกัปชั่วกัลป์ พระเอกของเราเนี่ยก็นั่งเขียนหนังสือยาวๆจนเขานั้นหลับคาโต๊ะในเช้าวันต่อมาครับคาวินก็สะดุ้งตื่นเพราะเสียงโทรศัพท์ในวันนี้เนี่ยเขามีนัดคุยงานนะครับและตอนนี้มันก็ถึงเวลานัดแล้วแต่ว่าปลายสายเนี่ยก็บอกว่าไม่เป็นไรไว้ค่อยนัดมาคุยกันวันหลังก็ได้แต่คาวินเนี่ยเขาอยากจะเอาต้นฉบับหนังสือไปให้ดูไวๆนะครับก็เลยบอกไปว่าจะรีบไปแต่พอลงไปข้างล่างครับก็ได้เจอเจ้าหมาน้อยสกอตตี้เนี่ยแสดงอาการปวดชิงช่องคาวินก็เลยบอกปลายสายไปว่าแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมพาหมาไปเยี่ยวก่อน
ฉันพามันไปเอง
เยี่ยม ขอบคุณ
คาวินหันไปนี่ถึงกับอึ้งแดกเลยครับเพราะว่าเสียงผู้หญิงที่เขาได้ยินเนี่ยก็คือรูบี้ครับแฟนสาวในหนังสือของเขาครับอยู่ดีๆเนี่ยคนในจินตนาการก็โผล่ออกมาในชีวิตจริงซะงั้นแถมมาในสภาพโคตรจะเซ็กซี่คาวินนี่ถึงกับประสาทแดกเลยครับคนอื่นเนี่ยมองว่าเขาเป็นอัจฉริยะแต่จริงๆแล้วกูเป็นบ้านี่หว่าพี่แกเนี่ยก็สับตีนแตกหนีรูบี้ขึ้นไปบนชั้น2จากนั้นก็รีบตั้งสติครับโอเคโอเคมันไม่ใช่เรื่องจริงฉันต้องฝันไปแน่ๆและคาวินเนี่ยก็ลองมองเช็คลงมาข้างล่างอีกครั้ง
คาวิน คุณโกรธฉันเหรอ
คาวินนี่ก็ยังตกใจไม่เลิกครับวิ่งไปแอบในห้องแต่พอเขาตั้งสติได้ครับก็เลยลองลงไปคุยกับเธอตรงๆดูนะพอลองลงมาดูครับรูบี้เนี่ยก็ยังอยู่นะแถมกำลังทำกับข้าวให้คาวินกินด้วยคาวินก็แบบโอเคโอเคงั้นชุดชั้นในอันนี้เนี่ยใช่ของคุณหรือเปล่ารูบี้ก็บอกว่าแน่นอนสิมันก็ต้องของฉันอยู่แล้วว่าแต่ทำไมคุณถึงถามแบบนั้นล่ะคุณแอบมีผู้หญิงคนอื่นเหรอคาวินก็ปฏิเสธทันทีครับว่าไม่ใช่ผมมีแค่คุณคนเดียวเนี่ยแหละจากนั้นคาวินก็รีบสับตีนแตกแอบไปโทรศัพท์หาน้องชายของเขาครับแล้วก็เล่าเรื่องทุกอย่างให้แฮร์รี่ฟังว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยเขานั่งเขียนหนังสืออยู่ดีๆฮะตื่นเช้ามารูบี้ก็ปรากฏตัวมาในชีวิตจริงเฉยเลยดูเหมือนว่าแฮร์รี่เนี่ยจะไม่เชื่อครับและเขาก็ยังไม่ค่อยว่างคุยด้วยนะเพราะว่าตอนนี้กำลังทำงานอยู่ครับแฮร์รี่ก็เลยบอกให้คาวินเนี่ยออกไปหาใครสักคนหนึ่งครับที่ไม่เห็นภาพหลอนแบบนายแล้วเดี๋ยวฉันว่างเนี่ยฉันจะไปคุยกับนายโอเคไหมพอแฮร์รี่วางสายไปครับคาวินก็นึกขึ้นได้ว่าเขาเนี่ยได้เบอร์แฟนคลับสาวคนหนึงมาจากงาน meeting นี่หว่าพี่แกเนี่ยก็ไม่รอช้าครับรีบโทรไปนัดเธอคนนั้นออกมาเจอกันตอนแรกเนี่ยก็กะจะไม่พารูบี้ไปด้วยนะครับแต่ว่าเธอเนี่ยก็ตื้อจนคาวินต้องพาเธอออกมาด้วยระหว่างทางเนี่ยรูบี้ก็ชวนคุยครับแต่ว่าพระเอกเนี่ยแม่งก็ไม่กล้าตอบนะฮะเพราะว่ากลัวว่าคนรอบๆเนี่ยจะมองว่าเขาบ้าจากนั้นคาวินก็บอกให้รูบี้เนี่ยไปเดินช้อปปิ้งรอเดี๋ยวเขาจะไปหาเพื่อนแป๊บหนึ่งเวลาก็ผ่านไปสักพักครับคาวินตอนนี้ก็กำลังนั่งอยู่กับสาวคนที่เขาโทรนัดออกมาเจอนะแต่ผ่านไปได้ไม่นานครับรูบี้เนี่ยก็ตามมาเจอคาวินจนได้และเธอเนี่ยก็พยายามเรียกพระเอกนะครับแต่ว่าพี่แกเนี่ยก็เมินรูบี้ครับทำเป็นไม่ได้ยินนะฮะกลัวว่าคนอื่นจะมองว่าเขาพูดคนเดียวแต่ที่ไหนได้ครับหนังก็มาเฉลยว่ารูบี้เนี่ยมีตัวตนจริงๆนะครับเพราะว่าสาวที่คาวินนั้นออกมาเนี่ยเธอทักรูบี้ว่าเธอรู้จักกับเขาเหรอรูบี้ก็ตอบกลับแบบทันควันเลยครับว่าใช่สิฉันรูบี้แฟนสาวของเขาเองแหละคาวินก็แบบเชี่ยนี่คุณเห็นเธอเหรอจากนั้นพระเอกมันก็เช็คเพื่อความมั่นใจครับไปเอามือเด็กเสิร์ฟเนี่ยไปแตะหัวรูบี้ครับซึ่งมันก็ทำให้รูบี้งอนเลยครับเอาน้ำสาดหน้าไอ้บักคาวินไปหนึ่งแก้วพระเอกเนี่ยก็มั่นใจแล้วครับว่าเธอนั้นมีตัวตนจริงๆแล้วก็รีบใส่เกียร์หมาตามไปง้อเธอให้ไว คาวินก็พยายามปรับความเข้าใจกับรูบี้นะฮะแล้วก็ขอโทษนะฮะที่เขาทำอะไรโง่ๆลงไปพอแม่นางหายงอนแล้วเนี่ยเธอก็บอกว่าจูบฉันสิตาทึ่มและทั้งสองคนก็จูบกันอย่างดูดดื่มครับหลังจากนั้นทั้งวันเนี่ยทั้งสองคนก็ไปออกเดทกันนะเริ่มจากช่วงเย็นครับไปดูหนังด้วยกันระหว่างดูนี่ก็กอดหอมจูบแม่งทั้งเรื่องเลยฮะโคตรทำร้ายคนโสดแล้วก็ไปเล่นเกมที่ game center กันต่อแต่ว่าไม่ได้แตะเกมเลยนะแม่งกอดจูบกันอย่างเดียวแม่ช่วงโปรโมชั่นนี่ก็อย่างเงี้ยแหละคาวินแล้วก็ปิดท้ายการเดทนี้ด้วยการไปเที่ยวสถานบันเทิงรอบดึกกันแบบสุดเหวี่ยงไปเลยครับหลายวันผ่านไปครับคาวินก็ใช้ชีวิตอยู่กับรูบี้เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ได้นัดคุยกับแฮร์รี่นอกบ้านครับเขาเนี่ยก็เล่าเรื่องราวของรูบี้ให้แฮร์รี่ฟังทุกอย่างเลยนะแต่แฮร์รี่ก็ไม่เชื่ออยู่ดีครับว่ารูบี้เนี่ยจะมีตัวตนขึ้นมาจริงๆได้ยังไงพนันได้เลยว่าพี่ชายของเขาเนี่ยจะต้องเป็นบ้าไปแล้วแน่ๆคาวินก็เลยจัดให้ครับพาไอ้น้องรักมาเจอรูบี้ให้มันจบๆไปแต่นายต้องสัญญาก่อนนะว่าจะไม่เอาเรื่องต้นฉบับที่ฉันเขียนเรื่องรูบี้ไปบอกเธอน่ะพอตกลงกันเสร็จครับคาวินก็พาเข้ามาในบ้านฮะแล้วแฮร์รี่เนี่ยก็ได้เห็นว่ามีผู้หญิงอยู่ในบ้านคาวินจริงๆ
คาวิน
เฮ้ย
แฮร์รี่เนี่ยก็อึ้งไปเลยครับจากนั้นเธอก็มาแนะนำตัวกับแฮร์รี่นะครับแต่ว่าพี่แกเนี่ยก็ยังอึ้งไม่หายนะแล้วก็ลากตัวคาวินออกมาคุยนอกบ้านแฮร์รี่เนี่ยคิดว่าเธออาจจะเป็นพวกนักต้มตุ๋นครับแบบว่าอ่านต้นฉบับแล้วก็ปลอมตัวเข้ามาใกล้ชิดคาวินก็เป็นได้และทางเดียวที่จะพิสูจน์ว่าเธอนั้นเป็นปาฏิหาริย์หรือว่าเป็นนักต้มตุ๋นเนี่ยก็คือคาวินจะต้องลองเขียนในหนังสือให้เธอเป็นอะไรสักอย่างครับซึ่งแฮร์รี่เนี่ยก็เสนอให้เขียนว่าเธอนั้นสามารถพูดภาษาฝรั่งเศสได้อย่างคล่องแคล่วพอตกลงกันตามนี้ครับคาวินก็จัดให้เลยครับพิมพ์ไปว่ารูบี้เนี่ยสามารถพูดภาษาฝรั่งเศสได้อย่างคล่องแคล่วโดยไม่รู้ตัว จากนั้นทั้งสองคนก็ลงไปหารูบี้ครับและปรากฏว่าเธอเนี่ยสามารถพูดภาษาฝรั่งเศสได้ทันทีเลยครับ
Cal, est-ce que tu peux aller chercher le vin?
แฮร์รี่นี่ก็หลุดขำออกมาครับแบบว่าไม่อยากจะเชื่อครับมันจะเป็นไปได้ยังไงวะเนี่ยและคาวินก็รีบวิ่งขึ้นไปที่เครื่องพิมพ์ครับแก้ไขให้เธอเนี่ยกลับมาเป็นปกติจากนั้นทั้ง3คนก็นั่งกินข้าวเย็นร่วมกันแล้วก็ทำความรู้จักกันมากขึ้นนะครับพอถึงเวลาที่แฮร์รี่กลับบ้านเนี่ยคาวินก็เดินมาส่งครับทั้งสองคนเนี่ยก็เข้าไปคุยกันในรถนะฮะคาวินก็สั่งให้แฮร์รี่เนี่ยอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครเด็ดขาดแม้แต่แม่ของเราแฮร์รี่เนี่ยก็ตกลงครับแต่ว่าก็บอกกับคาวินว่าพี่น่ะจะเขียนให้เธออมนกเขาเมื่อไหร่ก็ได้หรือจะเขียนให้เธอนมใหญ่ก็ได้สัญญากับผมสิว่าจะไม่ทำให้มันเสียของแฮร์รี่มันก็มาสายบ้ากามเลยครับแต่พระเอกเนี่ยก็สวนกลับไปนะครับว่าฉันจะไม่เขียนอย่างนั้นเด็ดขาดและจะไม่เขียนเรื่องของรูบี้เพิ่มเติมอีกแล้วจากนั้นคาวินก็เก็บต้นฉบับทั้งหมดใส่ลิ้นชักแล้วก็ล็อกเอาไว้เลยครับคาวินเนี่ยเขาพอใจในสิ่งที่รูบี้เป็นแล้วนะครับในตอนนี้ในวันถัดมาขณะที่ขับรถอยู่เนี่ยแม่ของคาวินก็ได้รู้แล้วนะครับว่าคาวินมีแฟนเป็นตัวเป็นตนแล้วนะก็เลยโทรมาชวนคาวินให้พารูบี้ไปเจอหน้าแม่สักหน่อยแต่ว่าคาวินเนี่ยเขาไม่อยากไปเจอหน้าผัวใหม่แม่นะครับก็เลยไม่อยากไปก็เลยอ้างไปว่าสุดสัปดาห์นี้เนี่ยเขาไม่ว่างทางด้านรูบี้เนี่ยเธออยากไปเจอแม่พระเอกนะครับพอพระเอกตัดสายแม่ไปเนี่ยรูบี้ก็งอนเลยครับเธอคิดว่าคาวินเนี่ยไม่อยากจะพาเธอไปเปิดตัวกับครอบครัวนะถ้าเกิดว่าเป็นเพื่อนๆเนี่ยจะน้อยใจแฟนกันไหมครับในคืนนี้เนี่ยรูบี้ก็ยังน้อยใจไม่หายนะครับพอคาวินตั้งท่าเหมือนจะขอเป่าเธอสักยกนึงเนี่ยรูบี้ก็ปฏิเสธครับแล้วบอกว่าฉันง่วงแล้วน่ะคืนนี้ก็เลยต้องต่างคนต่างนอนกันไปครับในเช้าวันต่อมาครับคาวินเนี่ยก็ตื่นมานั่งจัดกระเป๋าแต่เช้าเลยนะพระเอกเนี่ยเขาอยากจะให้รูบี้หายงอนครับก็เลยตกลงพาเธอไปเจอแม่ของเขาซึ่งรูบี้เนี่ยก็ดีใจมากๆเลยนะแล้วก็กลับมายิ้มร่าเริงอีกครั้ง หลังจากที่ขับรถกันมาหลายชั่วโมงเนี่ยในที่สุดก็ถึงบ้านแม่พระเอกแล้วนะแม่เนี่ยก็ดูเป็นคนอารมณ์ดีนะฮะออกมาต้อนรับรูบี้อย่างอบอุ่นเลยนะหลังจากนั้นแฮร์รี่และเมียของเขาเนี่ยก็ตามมาที่บ้านของแม่ด้วยเช่นกันนะครับทุกๆคนเนี่ยก็พูดคุยเล่นเกมในครอบครัวกันอย่างสนุกสนานเลยนะครับมีแต่คาวินเนี่ยแหละครับที่ทำตัวแปลกๆเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ค่อยชอบแฟนใหม่ของแม่สักเท่าไหร่ก็คือแม่พระเอกเนี่ยเธอไปมีแฟนใหม่หลังจากที่พ่อแท้ๆของคาวินตายครับซึ่งคาวินเนี่ยก็คิดว่าตั้งแต่แม่ไปมีแฟนใหม่แม่เนี่ยก็นิสัยเปลี่ยนไปครับในช่วงที่คนอื่นๆเขาปาร์ตี้กันสนุกสนานครับว่ายน้ำกระโดดน้ำเล่นกันโคมโคมคาวินเนี่ยเขาก็แยกตัวออกมานอนอ่านหนังสืออยู่คนเดียวนะแม่ก็ขึ้นมาชวนให้ลงไปเล่นน้ำด้วยกันครับแต่เขาก็ไม่ไปทำให้บรรยากาศในครอบครัวเนี่ยมันดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ในวันต่อมาคาวินและรูบี้เนี่ยก็เลยเดินทางกลับบ้านครับซึ่งไอ้พระเอกของเราเนี่ยมันก็ทำตัวอารมณ์เสียไม่เลิกนะรูบี้แค่กำลังทำอาหารไปร้องเพลงไปก็โดนคาวินด่าว่าเขาเนี่ยกำลังอ่านหนังสืออยู่ช่วยเงียบๆหน่อย รูบี้เนี่ยก็งอนเลยครับนั่นจึงทำให้รูบี้เนี่ยตัดสินใจบอกกับคาวินว่าเธออยากจะย้ายไปนอนที่อพาร์ตเมนต์คนเดียวครับแต่ขอไปนอนคนเดียวแค่อาทิตย์ละ1คืนเท่านั้นรูบี้เนี่ยอยากจะมีระยะห่างบ้างเพื่อให้คาวินได้ทำงานของตัวเองส่วนเธอเนี่ยก็จะไปสมัครเรียนศิลปะนะครับคาวินเนี่ยก็ต้องฝืนใจตกลงไปนะถึงเขาจะไม่อยากก็ตามและเวลาเนี่ยก็ค่อยๆผ่านไปครับในทุกๆคืนที่คาวินต้องนอนอย่างเดียวดายกับสกอตตี้เนี่ยเขาก็เหงาจนแทบจะขาดใจเลยนะต่างจากรูบี้ครับพอเธอได้ใช้เวลากับตัวเองมากขึ้นเนี่ยเธอก็ดู happy มากขึ้นนะแต่เธอก็ทำตัวห่างเหินคาวินมากขึ้นเช่นกัน
ความสัมพันธ์มันต้องมีช่องว่างกันบ้าง
ในเย็นวันหนึ่งที่คาวินกำลังเตรียมอาหารเย็นครับรูบี้เนี่ยก็โทรมาบอกว่าเธอนั้นจะไปเที่ยวกับเพื่อนที่เรียนศิลปะคาวินก็ถามเลยครับว่าจะกลับบ้านมากินข้าวเย็นด้วยกันไหมผมกำลังทำอยู่นะแต่รูบี้เนี่ยก็บอกว่าขอโทษนะพอดีฉันจะกินที่นี่เนี่ยเพราะว่าเพื่อนๆเธอสั่งอาหารมากินกันแล้วคาวินก็มีอึ้งไปแป๊บหนึ่งครับแล้วก็ถามกับเธอว่างั้นคุณจะกลับบ้านมากี่โมงล่ะรูบี้ก็บอกว่าบ้านคุณอยู่ตั้งไกลแถมเราก็ดื่มกันแล้วด้วยทำไมเราไม่เจอกันพรุ่งนี้ทีเดียวเลยล่ะคาวินเนี่ยก็น้อยใจแล้วก็วางสายไปครับในคืนนั้นคาวินก็เครียดจนนอนไม่หลับเลยครับเขาคิดอยู่นานนะฮะก่อนที่จะลุกขึ้นจากเตียงและตรงไปที่ห้องทำงานและเขาเนี่ยก็หยิบเอาต้นฉบับหนังสือรูบี้ออกมาครับคาวินเนี่ยเขาตัดสินใจที่จะแหกกฎของตัวเองและเขียนเรื่องของรูบี้อีกครั้งซึ่งเขาเนี่ยก็เขียนลงไปว่ารูบี้จะไม่มีความสุขเมื่อไม่มีคาวินหลังจากนั้นไม่ถึง1นาทีรูบี้ก็โทรมา
คาวินฉันอยากกลับบ้าน
ในคืนนี้รูบี้ก็รีบกลับบ้านมาเป่ากับคาวินจนเสร็จสมอารมณ์หมายทำให้คาวินเนี่ยพึงพอใจเป็นอย่างมากถึงมันจะมีข้อดีแต่ว่ามันก็มีข้อเสียมากกว่าครับเพราะไม่ว่าคาวินจะกินข้าวหรือจะไปกินขี้เนี่ยรูบี้ก็จะตามติดทุกสถานการณ์เลยนะเธอเนี่ยไม่ยอมออกห่างเขาเลยครับจนมีอยู่ครั้งหนึ่งที่คาวินเนี่ยปล่อยมือเธอแล้วไปรับสายคุยโทรศัพท์เรื่องงานครับรูบี้เนี่ยก็ร้องห่มร้องไห้เสียใจที่คาวินปล่อยมือเธอนะเธอเนี่ยเล่นงอนแบบนั้นทั้งวันเลยนะครับร้องห่มร้องไห้โอ้โหกลายเป็นว่าโคตรจะงอแงเลยครับคาวินเนี่ยก็ทนเห็นเธอเสียใจต่อไปแบบนี้ไม่ไหวแล้วครับก็เลยตัดสินใจเขียนเปลี่ยนอารมณ์ของรูบี้อีกครั้งคราวนี้เนี่ยพี่แกก็เขียนลงไปว่ารูบี้เต็มไปด้วยความสุขและมีชีวิตชีวาพอเขียนเสร็จก็เดินมาเช็คผลงานครับปรากฏว่ารูบี้เนี่ยดีดเป็นม้าเลยนะมันไม่มีความพอดีอะครับเพราะว่ารูบี้เนี่ยตอนแรกก็ซึมเศร้าเกินไปนะรอบนี้เธอก็ดีดครับกลายเป็นคนที่มองโลกในแง่บวกกลายเป็นคนที่ยิ้มขำตลอดเวลาราวกับว่าเธอใช้บ้องตะลุยอวกาศยังไงอย่างนั้น คาวินก็เลยเอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับแฮร์รี่นะครับแฮร์รี่ก็บอกว่ามันไม่เห็นจะยากเลยก็แค่ไปเขียนให้เธอกลับมาเป็นปกติสิคาวินก็เลยไปลองทดสอบเธอดูนะครับโดยการบอกว่ารูบี้ผมคิดว่าผมจะไปที่ไกลๆสัก 2-3 เดือนน่ะคุณอยู่คนเดียวได้ไหมเธอเนี่ยก็ไม่งอนเลยครับแถมบอกว่าเอาสิได้เลยฉันชอบโปสการ์ดพอดีเลยส่งมาให้ด้วยล่ะพระเอกก็แบบว่างั้นไม่เอาแล้วผมอยู่แต่บ้าน 2-3 เดือนไม่ไปไหนเลยแล้วกันรูบี้ก็ตอบว่าได้สิเอาเลยฉันว่าเราเอาหมอนมาทำเป็นป้อมนอนเล่นด้วยกันทั้งวันก็ดีนะเรียกได้ว่ารูบี้ในตอนนี้เนี่ยเธอเหมือน NPC ที่ไร้หัวใจไปแล้ว พระเอกที่เห็นแบบนี้เนี่ยเขาก็รับไม่ได้ครับก็เลยไปเขียนเปลี่ยนรูบี้อีกครั้งคราวนี้เขาก็เขียนลงไปว่ารูบี้ก็คือรูบี้สุขหรือทุกข์เอาตามที่เธอต้องการพอเขียนไปอย่างนั้นครับในวันต่อมาเนี่ยรูบี้ก็ไม่ทำหาอะไรเลยครับนอนดูแต่ทีวีทั้งวันตามใจตัวเองเลยนะคาวินก็เลยบอกกับเธอว่าให้เธอเนี่ยไปแต่งตัวได้แล้วในคืนนี้เนี่ยมีงานปาร์ตี้ฉลองหนังสือใหม่ของนักเขียนคนหนึ่งนะครับซึ่งพระเอกเนี่ยเขาก็ชวนให้รูบี้ไปด้วยครับเพราะว่ารูบี้เนี่ยอยู่แต่บ้านนะฮะไม่ได้เจอหน้าคนอื่นๆเลยครับแถมอารมณ์เนี่ยก็ขึ้นขึ้นลงๆนะและรูบี้เนี่ยก็เห็นด้วยเช่นกันครับในคืนงานปาร์ตี้ครับคาวินที่เป็นนักเขียนชื่อดังเนี่ยเขาก็ต้องไปเดินคุยกับแขกในงานนะทำให้รูบี้เนี่ยต้องยืนคนเดียวท่ามกลางคนที่เธอไม่รู้จักสักคนแถมพระเอกเนี่ยก็ดันไปเจอแฟนเก่าเขาให้ครับทำให้เขาเนี่ยต้องยืนคุยกับแฟนเก่าอยู่นานเลยนะแถมพอคุยไปคุยมาเนี่ยก็ทะเลาะกันครับคาวินก็บอกว่าเธอทิ้งเขาไปเพราะว่าเขาไม่ประสบความสำเร็จในตอนนั้นใช่ไหมส่วนแฟนเก่าเนี่ยก็เถียงกลับมาว่าสาเหตุที่ทำให้เธอบอกเลิกกับคาวินก็เพราะว่าคาวินน่ะสนใจแต่ความรู้สึกของตัวเองไม่เคยแคร์ความรู้สึกของเธอบ้างเลยและทั้งสองคนก็บอกลากันก่อนที่จะทะเลาะมากไปกว่านี้ครับตัดภาพมาที่รูบี้ฮะตอนนี้เนี่ยเธอกำลังถูกเจ้าของงานปาร์ตี้มาพูดคุยหว่านล้อมให้เธอลงไปเล่นน้ำในสระกับเขานะครับเผลอๆเนี่ยตาแก่นี่มันหวังปี้เจ้าเลยครับแต่ว่ารูบี้เนี่ยก็อยู่ในสภาพจิตใจที่ไม่ค่อยคงที่สักเท่าไหร่นะเธอก็เลยคล้อยตามเจ้าของงานปาร์ตี้อย่างง่ายดายครับรูบี้เนี่ยก็ค่อยๆถอดเสื้อผ้าออกจนเหลือชุดชั้นในอย่างเดียวนะและกำลังตั้งท่าจะลงไปเล่นน้ำกับไอหัวมาม่าครับแต่ในจังหวะนั้นคาวินก็เดินมาเห็นพอดีครับทำให้เขาเนี่ยฉุนจัดและรีบพาตัวรูบี้กลับบ้านพอกลับมาที่บ้านคาวินก็เปิดฉากชวนทะเลาะกับเธอก่อนเลยครับทั้งสองคนเนี่ยต่างก็มีเหตุผลเป็นของตัวเองครับคาวินก็ด่าเธอว่าคุณเนี่ยไม่ควรไปแก้ผ้าอยู่กับผู้ชายคนอื่นในงานแบบนี้มันทำให้คุณดูเป็นนางร่านรูบี้ก็ตอบกลับไปว่าขอโทษนะที่ฉันไม่ได้ทำตัวเป็นแฟนในอุดมคติของคุณน่ะแต่ฉันก็ไม่ใช่ลูกของคุณคุณไม่มีสิทธิ์มาสั่งฉันคาวินก็นิ่งไปแป๊บหนึ่งแล้วบอกกับเธอว่าพนันกับผมไหมล่ะว่าผมสั่งคุณได้รูบี้เนี่ยเธอก็ไม่เข้าใจหรอกครับจากนั้นคาวินก็ตรงไปที่ห้องทำงานและเตรียมเครื่องพิมพ์ดีดขึ้นมาในระหว่างนั้นครับรูบี้ก็เก็บข้าวของแล้วก็เดินมาบอกกับคาวินว่าคืนนี้เนี่ยเธอจะกลับไปนอนที่อพาร์ตเมนต์แล้วพอรูบี้กำลังจะเดินออกจากห้องครับเธอก็เดินชนกำแพงที่เธอมองไม่เห็นรูบี้ก็ตกใจมากๆครับและถามกับคาวินว่านี่มันบ้าอะไรกันน่ะคาวินก็เลยยื่นกระดาษให้เธออ่านและเฉลยให้เธอได้รู้ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยเธอไม่มีตัวตนอยู่จริงๆครับแต่ว่าคาวินเป็นคนสร้างเธอขึ้นมาจากการเขียนหนังสือ และเขาก็สามารถเขียนให้เธอเป็นยังไงก็ได้ตามที่เขาต้องการรูบี้เนี่ยพอเธอได้รู้เรื่องราวทั้งหมดเธอก็ไม่เชื่อครับแล้วก็ด่ากับคาวินว่านายเนี่ยมันโรคจิตรูบี้ก็บอกว่าคาวินเนี่ยอยู่คนเดียวมานานมากเกินไปจนทำให้เขากลายเป็นบ้าและนั่นมันก็เลยทำให้คาวินเนี่ยโมโหจนถึงขีดสุดครับและทำในสิ่งที่ไม่ควรทำคาวินรำคาญที่เธอพูดมากครับก็เลยเขียนให้เธอเนี่ยพูดภาษาฝรั่งเศสมันก็ทำให้รูบี้เนี่ยตกใจมากครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นจากนั้นเนี่ยเขาก็เขียนให้เธอดีดนิ้วไม่หยุด ยังไม่พอครับเขาเขียนให้เธอเนี่ยแก้ผ้าแล้วก็ร้องเพลงจากนั้นก็เขียนให้เธอกลายเป็นหมาแล้วก็เขียนให้เธอเนี่ยบอกว่าจะรักเขาไปตลอดและสุดท้ายก็เขียนให้เธอพูดว่าเขานั้นเป็นอัจฉริยะและคาวินเนี่ยก็ทุบโต๊ะด้วยความโมโหครับก่อนที่เขาเนี่ยจะหยุดทุกอย่างส่วนคาวินที่ได้สติกลับมาเนี่ยก็ตั้งใจจะเดินมาขอโทษเธอครับแต่ว่ารูบี้ก็ไม่สนใจอะไรอีกแล้วครับเธอวิ่งหนีไปขังตัวเองอยู่ในห้องคาวินเริ่มเสียใจกับสิ่งที่เขาทำลงไปนะครับและรู้ตัวดีแล้วแหละว่าเขาเนี่ยเพิ่งจะทำเรื่องที่ทำร้ายจิตใจคนที่เขารักมากที่สุดคาวินจึงนั่งเขียนเรื่องของรูบี้อีกครั้งครับแต่คราวนี้เนี่ยเขาไม่ได้สั่งให้เธอทำอะไรอีกแล้วนะครับแต่ว่าเขาเขียนลงไปว่าทันทีที่รูบี้เดินออกจากบ้านเธอจะลืมเรื่องราวในอดีตทั้งหมดและเธอไม่ใช่สิ่งประดิษฐ์ของคาวินอีกต่อไปจากนี้ไปเธอเป็นอิสระคาวินพิมพ์ไปก็น้ำตาไหลไปครับและเขียนโน้ตบอกให้เธอนั้นอ่านหน้าสุดท้ายและเขาก็เอาต้นฉบับที่เขาเขียนปลดปล่อยเธอเนี่ยไปวางไว้ที่หน้าห้องของรูบี้ครับในเช้าวันต่อมาครับคาวินก็ตื่นขึ้นมาแล้วเดินไปเช็คที่ต้นฉบับดูนะฮะแล้วก็ได้รู้ว่ารูบี้เนี่ยอ่านสิ่งที่เขาเขียนเอาไว้แล้วแต่รูบี้เนี่ยก็จากเขาไปแล้วเช่นกันนะครับมันก็ทำให้พระเอกเนี่ยเสียใจมากๆแล้วเขาก็ทิ้งตัวลงนอนอยู่ตรงนั้นทั้งวันทั้งคืนหลังจากนั้นเวลาก็ค่อยๆผ่านไปคาวินก็พยายามหากิจกรรมทำให้เขาลืมรูบี้ครับแต่แฮร์รี่เนี่ยเขาก็แนะนำคาวินว่าให้เอาเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยไปเขียนเป็นนิยายรักครับเพราะว่าสิ่งที่คาวินได้เจอกับรูบี้เนี่ยมันเป็นประสบการณ์ที่แบบไม่มีทางหาได้ที่ไหนอีกแล้วนั่นก็เลยทำให้พระเอกเนี่ยเริ่มกลับมาเขียนหนังสืออีกครั้งและคาวินก็ได้ใช้เวลาทั้งหมดไปกับการนั่งเขียนนิยายตามสถานที่ต่างๆที่เขาเคยใช้เวลาร่วมกันกับรูบี้ครับและเขาก็นึกขอโทษกับทุกคำที่เขาเขียนลงไปเพื่อเปลี่ยนเธอและเวลาก็ผ่านไปจนถึงวันที่หนังสือนิยายของคาวินตีพิมพ์ออกไปขายนะครับซึ่งมันก็โคตรจะประสบความสำเร็จเลยนะทุกๆคนเนี่ยต่างทึ่งในจินตนาการของคาวินครับว่าเขาไปเอาความคิดพวกนี้มาจากไหนแฮร์รี่เนี่ยก็ยิ้มนะแล้วก็บอกว่าไม่รู้สิผมก็ไม่รู้เหมือนกันในวันหนึ่งคาวินก็พาสกอตตี้ไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะตามปกตินะครับแต่ว่าเจ้าสกอตตี้เนี่ยมันก็วิ่งไปหาผู้หญิงคนหนึ่งครับซึ่งเธอคนนั้นก็คือคนที่คาวินจำหน้าได้เป็นอย่างดีเธอก็คือรูบี้นั่นเองครับเธอนั้นกำลังนอนอ่านหนังสือนิยายที่คาวินแต่งครับจากนั้นรูบี้ก็ถามว่าหมาของคุณเนี่ยชื่อสกอตตี้หรอชื่อมันหมาในนิยายเรื่องนี้เลยคาวินก็ไม่ได้ตอบครับแต่ว่าเขาเนี่ยเปิดรูปหน้าของเขาในหนังสือนิยายที่เธอกำลังอ่านอยู่ให้ดูครับ
มิน่าถึงดูคุ้นๆน่ะ
คาวินเนี่ยเขาจำหน้ารูบี้ได้เป็นอย่างดีเลยครับส่วนรูบี้เนี่ยเธอจำเรื่องราวในอดีตไม่ได้เลยนะมันก็เป็นไปตามที่คาวินได้เขียนเอาไว้และทั้งสองคนเนี่ยก็ได้เริ่มตกหลุมรักกันใหม่อีกครั้งนะครับและหนังเนี่ยก็ได้ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับผม และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไปที่ 7.2 คะแนนนะครับ ส่วนในเว็บมะเขือเน่าเนี่ยก็ได้ไปทั้งสิ้น 79% นะฮะ แล้วก็คะแนนจากทางบ้านอีก 75%ช่วงท้ายๆคลิปนี้ถ้าเสียงแปลกๆไปก็คือผมเป็นหวัดนะครับ ผมนั่งตัดต่อคลิปนี้ตอนช่วงประมาณตี 1ถึง6โมงเช้าทุกวันเลยนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะช่วยให้ผมหายหวัดเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้สัก 10 ไลค์ด้วยแล้วกันนะครับผม แล้วถ้าเกิดว่าอยากจะดูคลิปต่อไปไวๆนะครับก็คอมเมนต์เร่งผมได้เลยนะครับ เวลามาอ่านคอมเมนต์เร่งให้ลงคลิปเนี่ยมันก็มีกำลังใจทำนะ มันอารมณ์แบบว่าเหมือนมีคนมาเฝ้ารอเราลงคลิปอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเค ถ้าเกิดว่ามีคำถามมากกว่านี้นะครับก็คอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างเลยนะฮะ จะพยายามไปตอบทุกคนเลยนะสำหรับคลิปนี้ก็ ไปจ้ะ